สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าพระราหูย้ายแล้วจะมีผลอะไรบ้างอย่างไรบ้างกับชาวราศีพิจิกนะ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมเนี่ย พระราหูเนี่ยย้ายจากราศีมีนมาอยู่ที่ราศีกุมเนี่ย จะอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยเป็นระยะเวลา สิบแปด เดือน สิบแปด เดือนเนี่ยเขาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีกลับมาอยู่บ้านเขาเอง ก็เกษตราธิบดีคือมีความมั่นคงเกิดขึ้น มีการ อ่า เขาเรียกว่าแข็งแรง อะไรก็ว่ากันไป คือมีความมั่นคงอะค่ะ เป็น เป็นของตัวเองก็ได้เหมือนกัน ทีนี้เราก็ต้องมอง พอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ พันธุ มาอยู่ในพันธุเนี่ย เขาบอกว่าคุณน่ะจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ เออ หรือมีหลักฐานมั่นคง มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งก็ได้ หรือคุณเป็นที่รักของคนในครอบครัว อ่ะ เราก็ต้องมองย้อนกลับไปก่อนว่าก่อนหน้านี้แต่ละคนมีการทำอะไรที่เกี่ยวเรื่องของคนในครอบครัวเอง อ่า เรื่องของบ้าน รถ ที่ดิน ที่ทำงานไหม อ่า อย่างเช่นบางคน ซื้อบ้านไว้ ผ่อนมาหลายปีแล้ว ปรากฏว่าเขาเรียกว่าผ่อนเสร็จแล้วเนี่ย พอคุณผ่อนบ้านเสร็จ คุณก็ไปต้องไปที่แบงค์ใช่ไหม อ่า ไปจัดการ เนี่ย พอพระราหู พระราหูย้ายมาปุ๊บ คุณก็ได้โฉนดที่ดินของคุณน่ะ กลับมาไว้เป็นของตัวเองก็ได้ค่ะ ก็ถือว่าเราไม่มีเรื่องของไอ้นั่นแล้วใช่ไหม ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะ หรือก่อนหน้านี้ เอ่อ คุณมีตำแหน่งอะไรอะ ตำแหน่งหน้าที่การงานคุณเกี่ยวข้องกับทางต่างประเทศไหม เออ ก่อนหน้านี้ที่คุณไปอ่ะ คุณอาจจะเป็นการได้ไป เอ่อ เขาเรียกว่าได้รับตำแหน่งใหม่อะไรไหม อ่า ของแต่ละคนนะ แล้วเป็นตำแหน่งอยู่ทางต่างประเทศเอง พอพระราหูย้ายปุ๊บ ตำแหน่งคุณก็มีความมั่นคงเกิดขึ้นก็ได้ เพราะนั้นไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะทำงานอาชีพอะไรกันบ้าง ธุรกิจอะไรกันบ้างเห็นไหมคะ มันก็จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นของคุณเอง หรือ เอ่อ ถ้าเรามองอีกอย่างหนึ่งว่า มันอาจจะเป็นเรื่องของ อืม บ้านคุณอะก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าคุณขายของออนไลน์กันในบ้านอะ ของเล็กๆน้อยๆ พอพระราหูย้ายปุ๊บ อ้าว สิ่งที่คุณทำอะ มันมีความมั่นคงเกิดขึ้น มีลูกค้าสั่งออเดอร์เยอะเข้ามาก็ได้ เห็นไหมคะ เพราะว่า เอ่อ พวกขายออนไลน์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับราหูอยู่แล้วล่ะ นะมองตรงนี้นะ ทีเนี้ยเราก็รู้ว่าจะดีมากดีน้อยอยู่ที่พื้นชะตาเดิมของแต่ละคนอีก เราก็รู้กันว่าตัวอย่างเช่น อย่างคนที่พื้นชะตาเดิมดี อ่ะ นักเขียนพระราหูไว้ตรงนี้อีกดวงเอ่ออีกดวงหนึ่งเพราะว่า พื้นเดิมถ้าใครพระราหูคุณเป็นเกษตรนะ เอ่อ อายุคุณด้วย ช่วงอายุคุณเนี่ยแต่ละคนเนี่ย จะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบถ้าพระราหูคุณเป็นสี เป็นสีนะคะ สีเนี่ยคือดีนะมีอ่ามีความสุขร่างกายแข็งแรงมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นรวมถึงรายได้ด้วย อันเนี่ย แล้วก็ตอนนี้ก็จรเป็นเออก็อะไรนะ จรพระราหูจรเป็นเกษตรถือว่าดีนะอ่ะดีละดีสามอย่างละแสดงว่า เอ่อสิบแปดเดือนเนี่ย นะคิดว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแต่จะเกิดขึ้นในรูปแบบไหนของแต่ละคนมันก็จะแตกต่างกันไปนะต้องบอกก่อน มันจะแตกต่างกันคืออาจจะ รูปแบบดีกว่าเพราะนะไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะ เรื่องของบ้านคุณเองหรือในคนในครอบครัวคุณเนี่ย จะมีความ ยังไงล่ะ หรือ จะทำอะไร ที่ออนไลน์เนี่ย อาจจะมีการขยายกิจการเพิ่มเติมก็ได้ อาจจะมีการคาดว่า เคยขายสมมติเราอาจจะมียอดขายเราอยู่ประมาณไม่ยอดขายหมายความว่าเราอาจจะมีสต็อกของแค่ขายแค่ที่เรามี สมมติเราอาจจะขายของแค่พันชิ้นพอและเดือนหนึ่งคุณอาจจะเพิ่มก็ได้จากพันชิ้นเป็น สองพัน ชิ้นก็ได้เหมือนกัน หรือมีการขยายสาขาเลยไหมนางก็รู้ว่าณเวลานั้นนะคือต้องดูตามสถานการณ์ของแต่ละคนนะต้องไปปรับเปลี่ยนกันนะคะต้องบอกอย่างน้อยนะแต่ถ้าพื้นชะตาเดิมคุณดีเนี่ยนั่นถือว่ามันก็จะเรื่องสิ่งดีเกิดขึ้น แต่จะเกิดขึ้นอย่างแบบไหนเนี่ย รูปแบบมันต้องแตกต่างกันแน่เพราะอย่าลืมว่าแต่ละคนน่ะ อาชีพน่ะ มันต้องอยู่ที่อาชีพด้วยและมีรายละเอียดอื่นๆประกอบด้วยนะคะต้องบอกอย่างนี้นะ อ่ะทีนี้เราก็ดูตัวอย่าง คนที่พระราหู อยู่ตำแหน่งที่จุดเสีย อันนี้ที่นายกตัวอย่างคืออยู่ตำแหน่งนิด นิดคืออะไร นิดคือพระราหูเนี่ย ต่ำต้อย แล้วไปอยู่ในเรือนปัตตนิ อยู่ในเรือนคู่ส่วนคู่ครองของคุณเองนะ แล้วช่วงอายุคุณ สามสิบ สี่สิบ แล้วก็ไปเนี่ย อาจจะเป็นการี การีนี่คือ ในเรื่องของ เอ่อสุขภาพก็ได้หรือในเรื่องของ ทำอะไรแล้วมันอาจจะ เหนื่อยหน่อยเสร็จก็เสร็จช้าอ่าหรือเรื่องการหลอกลวงก็ได้นะ อย่างเงี้ย ทีนี้ พอพระราหูย้ายมาอยู่ตรงที่เป็นตำแหน่งเกษตรจรเป็นเกษตรปุ๊บ มองอย่างนี้เลยนะถ้าในพื้นชะตาเดิมของใคร อยู่พระราหูเป็นนิด มันจึงก็จะมีเรื่องของ ให้ระมัดระวังเรื่องการหลอกลวงเรื่องการลงทุน อย่าเชื่อใครง่าย อ่า หรือคนในครอบครัวเราเองนี่แหละ อาจจะมาเบียดเบียนคุณเองก็ได้เหมือนกัน หรือคู่ครองคุณเองก็ได้นะ แต่นี่คือนะไม่รู้ว่าในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไรนะ นะก็เลยแนะนำว่า ถ้าของคนที่ เอ่อ อยู่ในเดือนที่ไม่ดีเนี่ย คุณเองก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องการลงทุน เพราะว่าพระราหูคุณเนี่ยตัวอย่างนะ ที่อยู่ในตำแหน่งนิดเนี่ย คือเป็นตำแหน่งของปัตตนิคุณ คู่ครองคุณเอง หุ้นส่วน หรือการติดต่อประสานงาน เช่น คน คน คุณที่ซื้อของผ่านออนไลน์ ระมัดระวังว่ามันอาจจะเจอเกิดจากการหลอกลวงจากโลกสื่อออนไลน์เอง หรือซื้อของไม่ตรงปกก็ได้ ก็ต้องดูให้ดีๆนะ เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องของพันธุ รถ บ้าน ที่ดิน มีใครมา อย่างคนที่จะหาซื้อบ้านหรือเช่าบ้านเนี่ย เนี่ย ดูเรื่องสัญ สัญญากันให้ดีๆ ว่าเป็นยังไง เราเนี่ย ก็ได้นะ เราจะเสียเปรียบเขาไหม ดูกันดีๆนะ และบ้านที่เขาให้มา บ้านมาขายเราเนี่ย เป็นบ้านทิพย์ รถทิพย์ไหม ที่ดินทิพย์ไหม เห็นไหม ดูกันให้ดีๆนะคะ แต่ทีนี้เรามองอีกมุมหนึ่ง ถ้าคุณเป็นคนที่ เอ่อ ทำอะไรที่เกี่ยวกับพระราหู มีอีกอาชีพหนึ่งนะ มันมีอาชีพเลยนะที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับพระราหู อย่างเช่น เอ่อ สมมติว่า เอ่อ สัตว์ เขาเรียกอะไรนะ ตัวแทนของสัตว์ เอ่อ พระราหูเนี่ยมีตัวแทนของสัตว์คือเรื่องอะไรไหม หนู ปลวก แมลงสาบ มด พวกสิ่งที่แบบสิ่งสกปรกอะไรเนี่ย ทีเนี้ยนักมองว่าสมมุติว่า เอ่อ มันอยู่ใน เอ่อ คือเป็นตำแหน่งนี้ในตำแหน่งคู่ครองใช่ไหม อ่า คุณอาจจะลงทุนทำอะไรเกี่ยวกับคู่ครองของคุณเอง กับ อืม กับหุ้นส่วนคุณนะ คุณมีหุ้นส่วน คุณอาจจะมีการขายหนูอ่ะ เพราะมันมีนะ บางคนขายหนูใช่ไหม เออ เลี้ยงหนูขายอะไรประมาณเนี้ย นะ คิดว่าอย่างนี้นะ พอพระราหูย้ายเนี่ย คุณก็อาจจะมีลูกค้าเกิดขึ้นบ้าง จะมากจะน้อย มันก็ต้องอยู่ที่ว่า ณ เวลานั้นน่ะ เอ่อ ธุรกิจตรงเนี้ย ธุรกิจตัวนี้นะ มีคู่แข่งขันทางการค้าเยอะหรือเปล่าอีก เห็นไหม มันก็จะมีประกอบตรงนั้นลงไป หรืออะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความรู้ มีวิธีกำจัดปลวก กำจัดหนู กำจัดแมลงสาบได้ แล้วคุณอาจจะเปิดเป็นธุรกิจเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย มันเป็นการแก้ไขปัญหาคนอื่นเนี่ย นะคิดว่าพอพระราหูย้ายปุ๊บ ธุรกิจตัวนี้ของคุณน่ะ อาจจะมีคนรู้จักเพิ่มขึ้น มีคนใช้บริการเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ เห็นไหมทุกอย่างเนี่ย มันไม่ได้มีข้อ ข้อเสียซะทีเดียวนะ หรือถ้าคุณจะทำอะไรที่เกี่ยวกับไม่เคยทำคุณทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์ แต่พื้นชะตาเดิมคุณเนี่ย ดาวพระราหูเสียเงี้ย น้ามองว่าคุณต้องไปทำการแก้ไข ให้กับออนไลน์ คือเป็นการแก้ไขให้ปัญหาคนอื่น ถึงจะดี แต่ถ้าเราไปทำอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระราหูเนี่ย มันอาจจะได้ผลแค่ ตามที่คุณทำอยู่อะ เพราะนักว่าแต่คนทำอาชีพอะไรนะคะ ก็คือตรงนี้นะ ก็ต้องลงไปนะของแต่ละคนนะคะ ทีนี้ พระราหูย้ายมาอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ราศีกุมอะ ดาวเสาร์ก็ยังไม่ไปใช่ไหมคะ พระราหู วันที่ห้าถึงสิบเก้าพฤษภาคมเนี่ย พระราหู โคจร โอกาสคือเขาจะมี โคจรจะสัมพันธ์กับพระเสาร์เนี่ย เป็นเรื่องอะไร สิบห้าวันเนี่ย เป็นดาวพันธุ พระราหูเป็นดาวพันธุ พันธุสัมพันธ์กับสาชะ ในช่วง สิบห้า วัน บางคนนะ มีโอกาสโยกย้ายบ้าน ที่อยู่อาศัยก็ได้ หรือมีการเปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนรถ หรือจะมีญาติพี่น้องติดต่อสื่อสารมาคุยกับคุณเรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องที่ดินก็ได้ คือบางคนอาจจะมีญาติพี่น้องมาอยู่ด้วยก็ได้นะ หรือจะมายืมรถคุณเองก็ได้นะคะ หรือจะมาทำไงที่มันเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน เกี่ยวกับเรื่องรถ หรือคนในครอบครัว อาจจะเอาลูกหลาน ของเขามาฝากคุณไว้ก็ได้ อันนี้คือก็ต้องดูของแต่ละคนนะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะ ก็ สรุปว่าสำหรับ เดือนเนี่ยเดือนพฤษภาคมอะ มีดาวใหญ่สามดวงที่ย้ายเนี่ยนะคิดว่าราศีพิจิกทุกท่านเนี่ย จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จะเกิดขึ้นใน ด้านดีมากน้อย หรือจะประสบความสำเร็จ มากน้อยเพียงใดเนี่ยขึ้นอยู่ที่กับพื้น ในดวงชะตาเดิมของแต่ละท่านนะคะ ก็คลิปนี้มีแค่นี้นะคะ ก็เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ